ฝนตกหนักเมื่อคืนครับนะครับ นองหมดแล้วนาข้าวข้างนอกนะครับสังเกตดูเนี่ย เห็นไหมซูมให้ดูเลยข้างนอกนี่ครับนาข้าว ไม่เหลือ อันนี้ก็เป็นในบ้านครับสระหลังบ้าน นองครับ เยอะมากข้างหน้าบ้านก็น้ำท่วมนะครับหน้าบ้าน แต่ต้องเป็นถนนใหญ่นะครับ นี่ครับผมหลังจากฝนตกเมื่อคืนอุ้ยพ่อแม่ โอ้โหโอ้ลื่นนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นห้องนะครับเป็นร่องน้ำนะครับ นะครับ นี่คือปัญหาที่ว่า คลองเราไม่มีการพัฒนานะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งปัญหานะครับ เนี่ย นี่ก็นาข้าวผมนะครับปลูกไป สาวันละ <laughs> สภาพ ทะเลน้ำนะครับ นี่ครับ แถมปัญหาก็คือว่าตั้งบนนี่นะครับ จุดตั้งบนนี่จะบ่มีของระบายน้ำตีใหญ่พอนะครับ เนี่ยน้ำมันก็จะลากมาตรงนี้ครับ ของผมก็จะฮับน้ำทุกปี นี่ แล้วป่ามันก็จะมาขึ้นเนี่ยครับ มันจะวิ่งลัดนี่ครับ มาเดินดูคน แล้วจอ ยังบ่ถึงเตี้ยยังบ่แดงเตี้ย อ๋อน้ำปลาพวกนั้นแดงน่ะ
โง่ที่เรางูเกี้ยวน่ะ
แปลงจำไว้ท่อง
วิด ก็นั่นไงบ่ได้แปลงอ่ะ
หมู่บ้าน
โอ้นี่ตัวใหญ่ครับนี่ อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่นี่มาดู อืม
ร้านน้ำน้องเอาออกมาตั้งเลย
นั่นเนาะ บ่ได้แปลงไว้เลย อู้ปลาเดียนน้อยอ๋อนี่ปลาเดียนน้อยนะครับ
บเดียน
โอ้ปลาไหลนะครับปลาไหล
นี่ไปปล่อย
เออ เอาไปเลี้ยงไว้ยังได้อยู่ในต่อซีเมนต์น่ะ
เนี่ย
อืม นี่ ตรงนี้น้ำหลากนะครับมันมาเรื่อยๆ
ฝนมันตกหนักแกตะคืน
โถกระกระแพงปะเปิ้งลายพุ่นนะสวนนะ พุ่นนะสวนที่หันพุ่นนะ
ให้นั่นเป็นยาปรุงอย่างให้นิ้วนะให้ที่บ่อย่างที่ยัง
นี่นี่ นี่ปลูกไปแล้วมันเป็นข้าวไรเบอรี่
บอที่ว่าให้ให้เดียวที่ว่าบ่ได้อย่างอย่างกำเตียนเป็นยาอย่าง
โอ้นี่คือ โอ้ตัวเดียว อืม
หม้ออะไรมิ้น เออไปไหน ไปยัง ลกกา
ครับพอกันแหมกำเราดูชัดๆเลยครับหลังบ้านเลยนะครับ กำลังมาโอ้น้ำกำลังมานะครับ เยอะเลย นะครับ นะครับขนาดซุ่มหน้าบ้านเนี่ยครับยังมาเหลือเลยครับหน้ามันขึ้น มันจะมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ หน้าบ้าน <laughs> น้ำเต็มเลย ครับอ่ามาเจอ นี่ครับครับง่ายตีนะครับง่ายมาทางนี้ละ เนาะ ไหนคู่เปิ้ลแล้วกะโอ้ปุ่นโอ้
เอ้า
ได้หลายดูได้หลายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดู
เจ้าแล้วนี่
นะ
นี่ก็อีน้องมาตั้งใส่นี่สี่สิบนี่มึงพังใส่ของกูตีนะ
โอ้ ยพอดู เดี๋ยวอยากแกนเลย
บ่
<laughs> ได้บัดอีแล้วบักแกนแล้ว อืม
โอ้ยฮะ
อืม อืม
โดลงทุนแล้วแม่กู
เนี่ยเวลาเขาล่องเหมียงมาเพี้ยวก่อนลงหน้าเลย
เอาโมกงเนี่ย
<laughs> เออโมงนี่จ้องนี่
มึงขอเกลียวทำนี้ขอเกลียวตอนตก
<laughs> เออ เดี๋ยวไปดูแหมเจ้าหนึ่งต้องเพศนะครับเดี๋ยวผมจะแผนกล้องมาดู นะครับบ้านเพศก็เอาแต่เขานั่นเก่าก็ครับนี่ เธอ
คนมาเอาจากบนหลวงคนเนาะ
นั่นเนาะ
เข้าก่อน
แล้วหน้ามัน นี่ครับ ต้องนอกนี่กระเป๋าแล้ว
ใส่เปียกกันนะ หลาย
นี่
ได้ก็หลายหมามัน
มันน่ะ ตัวใหญ่นะมันออกซ่าข้างๆเนี่ยมันดูต่าง ครับ
เป็นหนังแก่แต่เข้าไม่แน่เก้าแน่ว่าเดี๋ยวก่อนเด้อ กูแน่จักคนรักกูแน่
โอ้ ครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับดูมาดูโอ้โหปอกปีกแดงครับ
โอ้แดงครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ คล้ายๆปลากระสูบอะครับ
ลงเนี่ย
ฮะ
ดึงอันนั้นไหนดึงของเขาซะ
โอ้พอดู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  โอ้
เอาว่ะ เอาโคออกเสียมันนั่น
ป่ามันล่องนะครับช่วงนี้ อ่า
เนี่ยเนาะ
บดีสักอย่างอ่ะ <laughs> แรงกับบดี ท่วมกับบดี
โตกระโดดกระโดด อ๋อ
ตักมันชอบก็จะให้เรียกตักไปถั่วมันกัน
ยังฮะนี่
ตักที่นั่นบ่ตักที่นั่นเลย มันยัดดีไง
อ๋อ เออ
นั่นน่ะ
มันยัดดีเนาะ
ถ้าเป็นตีตักจะอันกับหม้อนี่อันนี้มันก้นสูงนะ อืม
มันหนาว
หนึ่งตัวสองตัวอ่า
แต่มันมีเกี๊ยวที่บ้านจ้ะ
อืม
นี่เหรอ มาคล้องมาคล้องนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดไป
เอาตัวเอาหล่นนะมาเดินมาอีก
ตอนนี้รถเคียงเออเดี๋ยวก่อน
นี่ครับอ่าเอาไปบ้านหนึ่ง
ปลานั่นเหรอ เอ๊ยอย่ามาบอกเอาเดินฝา
หนึ่ง อ่าเอาไปกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ นี่ลูกค้าลูกค้า
จ้าจ้า
ลูกค้า
น้ำมาใจ เอาใส่
เจม
ผู้ชาย
อืมตัวนะ
เอาเอา
เนี่ยนอมสั่ง
มึงอย่าเอาเต้าหู้มืดก่อน
ไปไงแหละ
ฮะ เล่นปลาแล้วเฮ้ย
โอ้ชีวิตนี่เฮ้ย
ไป
ฟังกูลงได้
เอาไปเต้นมาแล้วนะนะเออโอ้เต้นมาแรงเออมาแรงก่อนมึงเอามาเอาสดๆเลย
เอ๊ะพักคุยกันอย่าไปนึงแล้ว
<laughs>
เอาพักไว้เย็นอย่านึงแล้ว
ดู
เนี่ยน้ำจำโบแล้วนะ
บ่แล้วใจนะครับบ่แล้วใจ
เกิดเข้าก่อน
เข้ามา
เนี่ย
ใครจะไปตั้งที่จะเกิดมันอ่ะ
จีได้มันจะแค่นี้
คนมาใจเรียน
ไปมาแล้ว น้ำนิ่งน้ำนิ่งแกสอบน้ำนิ่งไหน
โอ้ได้ประเดียนนะครับนี่นี่ โอ้ ไม่ละ
แต่เดือนนี่
อ๋อ
กลัวกลัว นี่มันลูกไปคอตื้มหมดเลยนะ เออนั่นเหรอ
พอถึงกำนั่นเลย
ตัวเขาเนี่ยน่ะนี่หูนี่ โดมอย่างนี้ปาก
อืมครับ
แล้วมันจะเต้น
เดี๋ยวกันนะโอ้นี่นี่นี่ครับได้แล้วโอ้โห
ใหญ่เจ้า
ปลาใหญ่ปลาใหญ่นี่
ปลาใหญ่ค่ะ
โอ้ไปพุ่นละ โอ้สะใจเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่